อันนี้มา อันนี้นะดินที่ ผมทำไว้นะเพื่อนๆครับเนี่ยอันนี้ดินที่ ผมทำไว้แล้วนะด้วยสูตรนะแต่ส่วนของดินก็คือ อดิน สองนะดินสอง แล้วก็กาบมะพร้าวหนึ่งแกลบหนึ่งนะใบกำปูหนึ่งขี้วัวหนึ่งนะก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะเพื่อนๆครับเนี่ยก็จะ เราก็จะได้ดินแบบนี้มานะฮะร่วนสุยแบบนี้เสร็จแล้วนะเพื่อนๆครับนะผมก็จะ มาเพาะนะครับนะเขาเรียกว่าอ่ามาเพาะ ต้นไม้นะครับนะทีนี้ ก้นกระถางนะ ก็จะมาใส่ ในเรื่องของ ต้นเจ้ากวักมรกตนะเพื่อนๆกวักมรกตด่างนะอันนี้นะเป็นฝักมรกตด่างนะซึ่งผมก็ใช้ดินนะสูตรของผมนี่แหละที่เพาะชำไว้นะครับนะแล้วก็ มาย้ายกระถางนะเพื่อนๆครับนะมาย้ายกระถาง ลงนะย้ายกระถางเสร็จนะเราก็จะเอา นะ อันนี้นะครับก็ มันผุพังนะไม่เป็นไรนะเราก็จะเอาดินนะครับนะใส่ลงไป ดินที่เราทำของเรานี่แหละนะดินที่เราทำของเรานี่แหละ ใส่ลงไปนะครับนะ เพราะว่า อันนี้นะ ด้วยด้วยสิ่งหนึ่งก็คือ สูตรของเรานะเราก็จะใส่ก็ใส่นะเพื่อนๆก็จะเห็นประมาณนี้นะฮะนี่ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ทั้งหมดนะเพื่อนๆครับนี่อ้าวเดี๋ยวให้ดูนะใส่ไปแล้วทีนี้มันจะมีนะครับนะดินที่ เออเขาเรียกว่ามักนะฮะได้ที่ฮะใส่ลงไปด้วยนะ อ่าอ้าวนะฮะ มีหมดแหละนะอืม นี่ นี่นะ นี่แหละนะที่เรา เราทำนะแล้วก็จะเอามาปลูกของเราเองด้วยนะเพื่อนๆก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ นะ นี่นะฮะ โอเคนะครับ พอใส่ไว้นะฮะ นี่นะฮะ นี่ครับ เนี่ยใช้ดินนะใช้ดินเอ่อที่ผมปลูกไว้ทั้งหมดเลยนะ ที่ผมทำเองนะดินที่ผมทำเองเลยนะเพื่อนๆนี่ครับ นะทุกกระถางนะเพื่อนๆครับทุกกระถาง เอ่อการ ตอนนี้การเลี้ยงนะกวักมรกตด่างนะ อันนี้นะพอออกมาที่แรกนะเผือกแล้วก็ มันกลายเป็น แล้วก็ไม่ใช่ปัญหานะเพื่อนๆเดี๋ยวมันก็จะด่างของมันเองเพราะมันมีเชื้อด่างนี่ กวักมรกตด่างทั้งหมดเลยนะที่ผมใส่ดินไว้นะครับ ดินที่ผมทำเองเลยสูตรตากบเลยครับผมขอบคุณมากๆครับ นี่ใส่สูตรตากบทั้งหมดนะฮะ ได้หมดนะฮะไม่ว่าชวนชมไม่ว่าอะไรครับ